ก็กราบสวัสดีเรื่องไทยสายปั่นทุกท่านนะครับผมวันนี้ นะครับผม ก็มาเล่นทุนร้อยนะผม เอาทุนมาร้อยยี่สิบสามบาทนะ <coughs> ก็มาเล่นทุนร้อยสูตรทุนร้อยให้ท่านผู้ชมดูนะผม เห็นหลายคอมเมนต์นะ พี่ครับเล่นทุนร้อยให้ดูหน่อยครับผม อยากได้เทคโนเทคนิคครับผมอืม ก็เดี๋ยวจะมา เล่นให้ดูนะผมว่าควรจะ bet ประมาณไหนนะ
Okay.
ผมก็เริ่ม bet ที่เก้าบาทนะผม ก็ค่อยๆไต่ไปก่อนนะ ก็วันนี้มาคนเดียวนะผม คุณต๋องยังไม่ตื่นนะเออ
ไอ้สัส
อืม ก็ bet เก้าบาทนี้ยังไม่กดเทอร์โบนะผม กดธรรมดาไปก่อนนะผมใจร่มๆนะท่านผู้ชมนะ
Okay.
ก็ช่วงเวลามีผลสำคัญมากนะผมเกี่ยวกับเกมสล็อตโรม่านะอันนี้คืออีกเทคนิคนึงเลยนะผม คือช่วงเวลามีผลสำคัญมากเลยนะผม ก็เวลาที่ผมเล่นตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะผม อืม คอมโบสามน่าจะลุ้นยากครับผม โอเค ก็ถ้าพี่สิงโตหล่นลงมา แล้วนี่คอมโบต่อไปนี่โอกาสยากครับผมจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ลายโล่อย่างสวยเลย ไม่สุดว่ะท่านผู้ชมมันไม่สุดว่ะ แต่ก็ได้อยู่ผม ทรงๆอยู่นะ อีกหนึ่งเทคนิคนะผมที่ผม ลองมานะคือการเลือกเว็บนะผม ก็สำหรับการ เล่น bet แบบ ไม่ได้สูงมากนะ ก็ bet พอดีกับทุนนะผม ก็ผมเลือกเล่นเว็บ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะผม
Okay.
เพราะว่าบางเว็บนี่ เล่นทุนหนาปั๊บ bet สูงร้อยห้าสิบนิดโอ้โหโดนรัวๆนะผม
ไอ้สัส
แบบว่าวติดกันหกเจ็ดไม้อะ ก็สำหรับเว็บนี้ผมก็ ลองใช้สูตรนี้หลายรอบแล้วนะผม แบบสูตรทุนร้อยนะผม ก็ปั้นขึ้นหลักพันได้ อยู่นะหลายรอบอยู่นะ แต่ว่าต้องใจร่มๆนะผมเล่นสล็อตโรม่านะ free spin ว่ะ คอมโบห้าไม่เข้านะผม ก็เดี๋ยวไปดูกันที่สี่ free spin นะผม จะ free spin หรือว่าฟรีเกลือนะ อืม เอออีกอย่างหนึ่งนะผม ตั้งแต่ผมเล่นโลมามานี่ผมยังไม่เคยเข้าโบนัสใน free spin เลยนะครับท่านผู้ชม มันมีจริงไหมครับ ผมว่าไม่มีนะ โบนัสใน free spin หรือถ้าใครเคยเข้ายังไงก็ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับผมผมแค่อยากรู้เออ ก็ผมคือคนหนึ่งที่เล่นโลมามา นานนะผม ก็ เกมโปรดผมอ่ะเออ ผมคิดว่าเกมนี้หาเงิน ง่ายที่สุดแล้วนะผม ก็ถ้าคนไม่โลภนะเอาทุนมาสักร้อยสองร้อย สามารถขึ้นห้าร้อยนี่ เล่นโลมาขึ้นห้าร้อยได้ง่ายๆนะผม ก็ถ้าไม่โลภนะเออรู้จัก พอก็ได้ถอนนะผมเออ ก็หลังจากเข้า free spin ไปผมก็จะทำการปรับ bet ขึ้นนะผม พี่สิงห์กับมงกุฎกระจัดกระจายกันนะผม อืม เอาวะหนึ่งร้อยบาท สำหรับ bet สิบห้าอืม โอเคอยู่นะผม ถือว่า วันนี้มันมาได้อยู่นะบางวันนี้โอ้โห โดนรัวๆนะผมแบบ โล่มาทีละสี่อันเนี้ยแต่มันมาห้าอันนะแต่มันมันไม่อยู่ตรงลายมันอ่ะมัน มันอยู่มุมบนบ้างมุมล่างบ้างมันไม่ครบห้าช่องเงี้ยนะท่านผู้ชม <laughs> โหถ้ามันเป็นแบบนั้นนะวันนั้น พยายามอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งตามคืนนะผมถ้าเสียไปแล้วอย่าเพิ่งตามคืนนะวันนั้นนะถ้าลายมันเป็นแบบนี้นะผม ขอแนะนำเลยนะผม นั่นมันลายหยองเลยครับผม <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งหยองนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำทุนเท่าไหร่ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผม ก็ มีเทคนิคเทคนิคบอกมาด้วยก็ จะดีมากนะผมอืมแต่เสียดายว่ะ ดาบน่าจะเป็นโล่นะ ก็ถ้ามีเทคนิคบอกมาด้วยพร้อมกับทุนที่อยากให้ผมเล่นก็ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนจิตโดนใจผมก็รับรางวัลไปนะผมสองร้อยบาทนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ประกาศผลคลิป ต่อไปอย่างนี้ครับผมอืม องุ่นช่องที่สาม ไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม อืม ก็ ลายโล่องุ่นพวกนี้มันออกเยอะนะผมผมเลยปรับเบ็ดขึ้นนะ อืมจังหวะนี้ free spin ต้องมาแล้ว combo สี่ นั่นแหละอืม combo ห้าว่าไงแจกันช่องที่สอง มาอยู่มาอยู่ combo หก combo หก อืม combo หกไม่เข้านะผมอุตส่าห์ปรับ bet ขึ้นพอดีนะสี่สิบห้าบาทนะ รับมาก่อนสามร้อยบาทนะผมแล้วไปดูกันที่ห้า free spin นะ อืมจังหวะนี้สามร้อยเก้าสิบบาทว่ะ เอาว่ะ นี่สิเขาให้เรียกว่า free spin นะผม <laughs> บางทีนี้ฟรีเกลือนะให้มาสี่ทีนี้ว่าวสี่ทีติดก็มีนะผมเออ ก็ถือว่า เราดูลาย ออกพอดีเป๊ะนะผมเราเลยปรับ bet ถูกช่วงนะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วผมถ้าปรับ bet ถูกช่วงนะ ก็สำหรับใครอยากรู้ว่าวิธีการดูลายไหนว่ามันจะไหลต่อ ยังไงก็สามารถกดติดตามช่องของผมไว้เลยนะผม ก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับโลมาทุกวันนะผม ก็จะมาบอกเทคนิคแล้วก็ ช่วงเวลาที่ผมเล่นของวันนั้น สูตรที่ผมใช้ของวันนั้นนะผมเพราะว่าโลมานี่มัน อัปเดต ใหม่ทุกวันนะผมแบบ บางทีใช้สูตรเดิมก็ไม่ติดนะผม อีกอย่างหนึ่งเลือกเล่นเว็บสำคัญมากนะผมผมจะบอกให้นะ ก็เอาทุนมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ ถ้าคนไม่โลภนี่ก็ ถอนนะผมผมแนะนำให้ถอนนะเออ แต่ผมคิดว่าลายมันมาได้อยู่ผมวันนี้ อืม สวยงามแจกัน เอาวะเอาวะ มาวะ free spin รัวๆว่ะท่านผู้ชม free spin รัวๆว่ะ ลายมันมาได้นะผม คือโล่มันออกบ่อยแล้วมันไม่กระจัดกระจายกันนะ เฮ้ยฟรีเกลือปะเนี่ย สิบห้าบาท โอ้โหสี่ free spin ให้กูมาสิบห้าบาทนะครับผมชนะครั้งเดียวนะ ก็ไม่เป็นไรนะผม อืมพันสามว่ะท่านผู้ชม ผมคิดว่ามันมาได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงก่อนนะผม ขอดูเชิงมันอีกนิดนึงก่อน เฮ้ย เริ่มเงียบ ยังไง อันนี้หัวเริ่มร้อน หัวเริ่มร้อน ดาบไม่สุดว่ะดาบไม่ลงมาว่ะ เออ free spin สองร้อยบาทรับมาก่อนนะผม อืม โอ้พี่สิงห์ลงมาขั้นนะ ก็อย่างว่านะผม ถ้าพี่สิงห์ลงมาขั้นนี่ก็โอกาสไหลมันยากนะครับผม คอมโบสาม ลุ้นยากครับผมลุ้นยาก เอาทุนมาหนึ่งร้อยได้หนึ่งพันผมแนะนำว่าให้ถอนนะผม เออ ถอนจะดีกว่านะ อย่าไปต่อนะครับผม หนึ่งร้อยได้หนึ่งพันก็โอ้โห เอาไปเลี้ยงสาวเอาไปดูหนัง เอาไปกินข้าวนี่สบายเลยนะผม เงินหนึ่งพันบาทนี่ เออ จังหวะนี้เจ็ดร้อยห้าสิบว่ะ มัวแต่โม้ มัวแต่โม้ท่านผู้ชมบอก เออ มาพร้อม free spin ว่ะ โหลายเหมือนจะมาไม่ได้ แต่ก็มาได้ว่ะท่านผู้ชม เก้าร้อยบาทรับไปก่อน แล้วไปดูกันที่สี่ free spin นะผม ก็เอาทุนมาหนึ่งร้อยได้หนึ่งพันก็โอ้โหสวยหรูแล้วท่านผู้ชม เอามาหนึ่งร้อยได้ห้าร้อยนี่ก็โอ้โหสวยหรูสุดๆแล้วนะ อันนี้คือแบบ ที่ผมไปต่อเพราะว่า ผมคิดว่ามันมาได้นะผม เออแล้วเงินตรงนี้ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันนะ ก็ถือว่าลองมาเสี่ยงดวงดูสักหน่อยนะผม เออ รับมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะจบ free spin นะ ก็ได้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วผม ก็ทุนมาร้อยหนึ่งนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ชอบเทคนิคของผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ